และกำลังรอพวกเขามาถึงแน่ๆในขณะที่ทั้งสองพ่อลูกกำลังตั้งข้อสังเกตต่างๆนะครับทันใดนั้นก็มีก้อนหินก้อนหนึ่งลอยเข้ามาทางที่หน้าต่างทั้งสองรู้สึกตกใจอย่างมากนะครับค่อยๆเปิดบานเกล็ดแล้วมองออกไปข้างนอกเห็นชายคนหนึ่งที่สวมหน้ากากกระสอบและในมือก็ถือขวานอยู่ด้วย ทั้งสองจึงรีบไปหาที่ซ่อนตัวและทันทีนั้นไมค์ก็จำได้นะครับว่าลุงมาวินเคยมีปืนด้วยหลังจากที่ค้นหาปืนสักพักหนึ่งในที่สุดไมค์ก็ไปพบกับมันอยู่ในลิ้นชักและก็หยิบมันขึ้นมาจากนั้นไมค์ก็ตะโกนแบบโง่ๆไร้การศึกษาบอกคนข้างนอกว่าฉันมีปืนนะแต่ที่โง่ยิ่งกว่านั้นก็คือเขาบอกว่าเขาจะใช้ปืนนี้ภายในห้าวินาทีและก็เริ่มนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หลังจากที่นับถึงหนึ่งแล้วนะครับก็หันกลับไปดูชายคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งเรื่องโง่ๆที่ไมค์ทำนะครับก็ทำให้ชายฆาตกรคนนั้นเนี่ยไหวตัวทันและก็หายตัวไปจากตรงนั้นแล้วและตอนนี้นะครับพ่อและลูกชายก็อาศัยโอกาสนี้วิ่งหนีออกมาจากที่นั่น ส่วนทางด้านคินซี่นะครับเธอก็วิ่งมาถึงที่รั้วและเธอก็ดิ้นรนเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้แต่ผู้หญิงที่สวมหน้ากากนั้นก็ยังไล่ตามเธอไปเรื่อยๆทำให้เธอต้องวิ่งหนีต่อนะครับหยุดพักไม่ได้ส่วนทางด้านของสองพ่อลูกนะฮะก็กลับมาที่พักของพวกเขา ทั้งคู่ก็พบว่าโทรศัพท์ของพวกเขาเนี่ยถูกทุบจนพังหมดแล้วนะครับและประตูห้องน้ำก็ถูกทำลายจนพังด้วย ไมค์รู้สึกกังวลมากนะครับว่าที่นี่เนี่ยถูกบุกรุกก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำทันทีที่เขาเข้าไปในห้องน้ำเขาก็รู้สึกเสียใจมากนะครับเห็นร่างไร้ชีวิตของภรรยาลูกก็รีบเข้าไปหาเธอด้วยเช่นกันแต่ไมค์ก็ห้ามเอาไว้ ไมค์ก็กระตุ้นให้ลูกชายว่าเข้มแข็งเอาไว้นะเพราะว่าพวกเราจำเป็นที่จะต้องหาเคนซี่จากนั้นทั้งคู่ก็ขับรถออกไปข้างนอกนะครับพร้อมทั้งเรียกหาเคนซี่ด้วยในขณะที่ขับรถตามหาเคนซี่ลูกสาวอยู่เนี่ยก็มีใครบางคนขว้างก้อนอิฐใส่กระจกรถของทั้งคู่มันทำให้รถของทั้งคู่เสียหลักนะฮะแล้วก็พุ่งชนกับรถพ่วง ในระหว่างนั้นนะครับเราจะเห็นว่าเคนซี่เดินเตร่ไปมาอย่างบ้าคลั่งเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือไม่นานเธอก็สังเกตเห็นใครบางคนอยู่ในรถนะครับและกำลังเปิดไฟหน้าส่องเธอเธอร้องเรียกให้บุคคลนั้นมาช่วยเธอนะครับแต่กลับกลายเป็นชายที่สวมหน้ากากแทน และชายคนนั้นก็เริ่มขับรถไล่เธอทันทีนะครับเคนซี่ตกใจมากจึงวิ่งหนีต่อไปเธอจึงหาที่หลบภัยนะครับและเธอก็ไปหลบอยู่ในอุโมงค์เด็กเล่น ดูเหมือนว่ารถคันนั้นเนี่ยจะรู้นะครับว่าเธออยู่ที่ไหนและมันก็ขับรถช้าๆมาอยู่ตรงหน้าเธอเมื่อถึงจุดนี้นะครับเคนซี่รู้แล้วว่าเธอคงหนีไปไหนไม่รอดแล้วเธอก็กรีดร้องออกมาบอกให้ฆาตกรปล่อยเธอไปซะดูเหมือนว่าคนที่ขับรถตามเธอมาเมื่อกี้เนี่ยจะไม่ทำอะไรเธอนะครับและเขาก็ขับรถกลับไปเธอก็รู้สึกโล่งใจนะครับแต่จู่ๆทันใดนั้น
But we've just started.
มีฆาตกรสวมหน้ากากคนที่สามปรากฏตัวขึ้นข้างๆเธอและก็บอกกับเธอว่าเรื่องทั้งหมดนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเคนซี่จึงรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นทันทีนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับฉากก็ตัดกลับมาในอุบัติเหตุรถยนต์นะครับไมค์ก็รับบาดเจ็บสาหัสมากๆและเขาก็ถูกตรึงกับเบาะหนังด้วยคานไม้